สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบในการใช้ iPad mini ในที่แสงจ้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ คุณสมบัติของหน้าจอของ iPad mini นะครับ สามารถรองรับสูงสุดที่ 500 นินนะครับ หรือว่ามีสารกันเคลือบการสะท้อนหน้าจอนะครับ หรือว่าเคลือบกันแสงสะท้อนนะครับผมทำการทดสอบให้ดูเลย อันนี้คือแสงปกตินะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเดินไปเดินมานะครับ ผมเปิดแสงสว่างสูงสุดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ผมเปิดแสงสว่างหน้าจอสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปหาแดดนะครับผมว่าเวลาเราออกไปในไซต์งานออกไปในที่ต่างๆนะครับ ว่ามันจะเป็นไงบ้างหลายคนอาจจะถามมาว่า เอ้ย ถ้าเราออกมาที่แสงจ้านะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะทำการเดินออกมาให้ดูเลยครับ ตอนนี้แสงแดดกำลังบ่ายๆนะครับผม นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับว่าหน้าจอนะครับมันก็ถือว่ามีสารเคลือบกันแสงหรือว่าเคลือบกันแสงสะท้อนนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ เห็นไหมครับว่ามันอาจมองเห็นได้ครับผมถ้าเรามาใช้งานในการออกใช้งานหรือว่าพกพาไปนอกสถานที่ในการใช้งานบางทีมันก็เห็นครับ แต่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ในการเห็นหน้าจอนะครับ แต่โดยรวมที่ผมเห็นผมก็มองเห็นอย่างชัดเจนอยู่นะครับ แต่ถ้าพูดในความเป็นจริงสำหรับผู้ใช้ทั่วไป มันอาจจะต้องไปทำงานในร่มมากกว่าดีที่สุดครับผม เพราะว่าถ้าทำงานในที่กลางแจ้งกับหน้าจอแบบเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ หน้าจอแนะนำในที่กลางแจ้งน่าจะ 600 นินขึ้นไปถึงจะโอเคนะครับสำหรับผมก็มาทดสอบให้ดูประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมครับว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นครับ แนะนำว่าให้เวลาทำงานแนะนำว่าไปเปิดในห้องหรือว่าสถานที่ที่มันแสงน้อยๆจะดีโอเคกว่านะครับผมนี่เลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ